เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาต่อที่ข้อสองกันเลยนะคะทุกคนเมื่อกี้เราทำข้อแรกไปแล้วเนาะก็คือสุรศักดิ์เนี่ยเขาตอบนะคะว่า thanks hot day isn't it แล้วเจนนะคะเขาตอบว่าอะไรเอ่ยทุกคน เจนเขาก็ตอบว่า oh yes very hot but nice ก็คือร้อนมากๆถูกต้องไหมคะแต่ว่าก็ดีนะ I quite like it ฉันก็ชอบมันนะคะเพราะว่าที่แคนาดาเนี่ยมันทำไมเอ่ยทุกคนที่แคนาดามันทำไมคะ มันหนาวมากๆนะ ถูกไหมคะ เสร็จปุ๊บเขาก็พูดอะไรต่อสักอย่างนะทุกคนตรงนี้นะ ซึ่งมันก็คือคำถามข้อที่สองของเรานั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ เขาก็พูดว่าอะไรเอ่ย เขาก็พูดว่า my name is Jane ใช่ไหมคะ ฉันชื่อ Jane I'm an exchange student and it's my first day at school ก็คือฉันเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ exchange student And it's my first day at school ก็คืออะไรคะทุกคน first แรกใช่ไหมคะ เหมือนแบบอย่างแรกอย่างนี้ก็คือวันแรกนะ เป็น adjective นะคะ ขยาย ขยาย day เนาะ day ก็คือเป็น noun นั่นเอง It's my first day at school อ่ะ เรามาดูกันว่าข้อสองเนี่ย choice มีอะไรบ้างนะคะ choice แรกเนี่ยก็คือ actually choice ที่สองนะคะ excuse me choice ที่สามนะคะ by the way choice ที่สี่นะคะ sorry to interrupt แล้วก็ choice ที่ห้านะคะ as far as I'm concerned ห้า choice นี้นะคะทุกคนมาเรามาดูกันว่า choice แรกเนี่ย actually นะคะ actually แปลว่าที่จริงแล้วนะคะเวลาเราเนี่ยใช้คำว่า actually นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นยังไงดี เหมือนพอเราพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วเราก็จะพูดว่าเออ แต่ที่จริงแล้วนะคะ มันก็จะค่อนข้างมีความตรงข้ามตรงไม่ใช่ตรงกันข้าม แต่ว่าแบบนั่นแหละ ก็ตรงกันข้ามกันนิดนึงเนาะ เช่น เอ่อ I look like Chinese but actually I'm Thai ก็คือฉันเนี่ยดูเหมือนคนจีนใช่ไหมคะ แต่ที่จริงแล้วนะคะ ฉันเป็นคนไทยนั่นเอง ช้อยที่สองนะคะ excuse me excuse me คืออะไรคะทุกคน อันนี้เจอบ่อยมากเลยนะ ก็คือเหมือนแบบขอโทษนะคะ ถูกไหม ขอโทษนะคะ หรือขอโทษนะครับ เช่น uh, excuse me please could you move a little ขอโทษนะคะ ช่วยขยับไปนิดนึงได้ไหมนะคะ อ่ะ มาดูช้อยที่สามนะคะ by the way by the way เนี่ย อืม ถ้าจะแปลแบบตรงตัวเป็นภาษาไทยสุดๆนะคะ ก็คือ อีกประการหนึ่ง เวลาเราใช้เนี่ยนะคะ อีกประการหนึ่งฟังแล้วก็แบบงงๆใช่ไหมคะ แบบอะไรอีกประการหนึ่ง ก็เหมือนสมมุติเราพูดอะไรไปสักอย่างนะคะ แล้วก็เรานึกอะไรขึ้นมาได้นะคะ เราอยากจะพูดเพิ่มนะ แล้วก็พูดว่าใช้คำว่า by the way แล้วก็ blah blah ได้นะ เช่น uh, I like a restaurant at Bangkok. It's very delicious. By the way, you like Thai restaurant too, right? ก็คือแบบเหมือนแบบเรานึกอะไรมาได้สักอย่างแล้วก็พูดต่อนะคะ หรือว่าแบบ by the way, you like Japanese um food too, right? ก็คือเราสามารถเชื่อมกันได้เลยนะ by the way นะคะ แล้วก็ช้อยที่สี่นะคะ sorry to interrupt นะคะ interrupt แปลว่าอะไรเอ่ย interrupt ก็คือเป็นขัดเนาะ หรือว่ารบกวน เหมือนแบบ อ๋อ ขอโทษนะ ขอขัดแป๊บนึงเลยนะคะ หรือว่าแบบ เออ ขอรบกวนแป๊บนึงนะคะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ช้อยห้านะคะ as far as I'm concerned concern คืออะไรคะ ปกติเนี่ย concern เนี่ยจะแปลว่ากังวลถูกต้องไหมคะ แต่อันเนี้ย as far as I am concerned ก็คือแบบ เออ เท่าที่ฉันคิดหรือว่ามันอาจจะไม่ใช่กังวลแบบกังวลปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแบบ เออ เท่าที่ฉันคิดมานะ ฉันว่าแบบนี้แบบนี้นะคะ as far as I'm concerned มาดูกันนะคะ เขาบอกว่าแคนาดาหนาวมากๆใช่ไหม แล้วเขาก็พูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนที่เขาจะพูดชื่อของเขาถูกไหมคะว่า my name is Jane I'm an exchange student อ่ะ เขาพูดว่าอะไรดีทุกคน เขาพูดว่า actually หรือเปล่าคะ ที่จริงแล้วหรือเปล่าคะ ฉันมาจากแคนาดา ที่จริงแล้วฉันชื่อเจน หรือว่าฉันมาจากแคนาดา แล้วก็ขอโทษนะ ฉันชื่อเจน หรือว่าฉันมาจากแคนาดา เออ แล้วก็ฉันชื่อเจน อีกประการหนึ่งนี่แบบ แบบภาษาทางการสุดๆนะ ถ้าไม่ ถ้าไม่ใช่ภาษาทางการก็อาจจะประมาณแบบ อืม แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือนพูดต่อนะคะ เออ แล้วก็ฉันชื่อเจน แล้วก็ช้อยสี่นะคะ อ้อ ฉันมาจากแคนาดา ขอโทษที่ขัดนะ ฉันชื่อเจน หรือว่าช้อยที่ห้านะคะ ฉันมาจากแคนาดา แต่ที่ฉันคิดนะ ฉันชื่อเจน อันไหนตลกสุดเอ่ยทุกคน Choice ห้าถูกต้องไหมคะ choice ห้านี่กังวลเรื่องอะไรคะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะ เขาแค่จะพูดเพิ่มนะว่า ว่าเขาชื่อเจนถูกต้องไหมคะ เมื่อกี้แอบพูดไปแล้วว่ามันคือการพูดเพิ่มถูกต้องไหม เพราะฉะนั้น choice หนึ่งเนี่ยไม่ใช่แน่ๆ actually actually เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นเหมือนแบบตรงกันข้ามถูกไหมคะ เช่น เช่นที่บอกไปเนาะ ก่อน ก่อนหน้านี้สมมุติถ้าเขาพูดว่า ถ้าเขาพูด ถ้าเขาพูดว่า ถ้าสมมุติสุรศักดิ์ถามว่าเธอชื่อเมย์ใช่ไหม แล้วเจนนะคะ ก็สามารถตอบได้ว่า no no actually my name is Jane นะคะ ก็คือแบบ เออ ที่จริงแล้วฉันชื่อเจนนะ อะไรอย่างนี้ ปึ๊บ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้นะคะทุกคน Sorry to interrupt ก็ไม่ถูกนะคะ เขาก็ไม่ได้มาขัดอะไรถูกต้องไหมทุกคน เขาก็พูดตอบไปเลยใช่ไหมคะ ว่าเขามาจากแคนาดานะ เออ แล้วก็เขาชื่อเจนนะคะ ตึ๊ด เหลือสอง choice แล้วทุกคน Excuse me ขอโทษนะ ฉันชื่อเจน หรือว่า เออ เออ แล้วก็ฉันชื่อเจน เอาไงดีเอ่ย It's freezing in Canada where I come from. Excuse me, my name is Jane. หรือว่า It's freezing in Canada where I come from. By the way, my name is Jane. ข้อนี้นะคะ คำตอบก็คือ choice choice สามนะคะ by the way นะคะ ก็คือเขาจะพูดเพิ่มนั่นเองว่า เออ เนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ย ฉันชื่อเจนนะ อะไรเงี้ย ไม่ใช่ที่จริงแล้ว <laughs> เออ แล้วก็ฉันชื่อเจนนะ ก็คือฉันมาจากแคนาดาที่มันหนาวมากเลย เออ แล้วก็ฉันชื่อเจนนะ ฉันเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน แล้วก็วันนี้จะมาเรียนวันแรกนั่นเอง เพราะฉะนั้น choice สอง ข้อสองนะคะ ตอบ choice สามนะคะ ขอโทษ ข้อสอง choice สามนะคะ ตรงนี้นะ ต้องเพิ่มไปว่า by the way นะคะ เรียบร้อยค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ